กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวโนดพะเลาะเอ้าก่อนเข้าเบิ่งคลิปก็จะเริ่มกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโนดเด้อพี่น้องตอนนี้ก็บ่าวโนดกับพาพ่อแม่พี่น้องมาลิ่นงานบุญส่งเฮือเนาะคือว่าบุญออกพรรษาเองพี่น้องอ่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วได้ที่ว่าบ่าวโนดมานี่เนาะนี่ก็มาฝากรถน้ำน้องชายเพิ่นน้องชายชื่อหยังก่อ
ชื่อแจ็ค
ชื่อแจ็คเนาะไอ้คุณคุณหน้าเจ้าเป็นคนแถวหลักหลักแปดบ่
แม่น
เออแม่นแหละซะคนบ้านเดียวกัน <laughs> ไอ้ก็อยู่แถวหลักแปดนั่นแหละเออเมื่อคืนนี่คนหลายบ่คืนนี่
หลายหลายเติบ
เออ
เต็มหมดเลย
เต็มหมดเลยเนาะ
ใกล้ลำวงอีก
ไก่ละวงอีกอะเนาะ
ใช่แม่
เออไซอยู่ไซเทียบคนไซ
นี่เลย
ข้างล่างนี่เลยเนาะไปน้อง นี่ น้องชายมันก็มาหับฝากรถอยู่นี่พี่น้องโอ้ถือว่ารถลายน้องเพิ่นว่าเนาะเอาไปไปก่อน เออ <laughs> เอาเดี๋ยวเข้าไปย่างเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบุญข้างในก่อนเนาะว่าเป็นอะไรพี่น้องเลย เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้มาเด้ทบิดก็คิดว่าจะมาลอยกระทงแต่ว่าโอ้คนหลายแท้ๆรถติดแต่ อยู่อันนั้น อยู่หลักสี่เนาะ หลักสี่ฮอดค่อยหลักห้า ก็เลยเอาไปลอยกระทงอยู่ที่อัน อ่านาแกเอาดีกว่าเนาะเพราะว่าอยู่นาแกนั้นคนบ่หลาย แต่ว่าอยู่นี่นะคนจะหลายเข้ามากก็ยากเนาะ มื้อนี้จะอ่าปกติในงานเพิ่นนี่จะเปิดแต่วันที่สิบสี่หาวันที่สิบแปดเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นมาขายเครื่องอยู่นี่หั้นนะ แต่ว่าบ่ได้ค่อยได้เข้ามาปานใด เพราะว่า คนหลายเนาะอีกช่วงหนึ่งก็ มโนดก็อยู่ใกล้แน่พี่น้องเอ้ย สบายดีป้าผู้สาว น้องซื้อหยังนี่
ชื่อลอย
ซื้อลอยพากันขายหยังแหน่โอ้มี
แม่นขายข้าว
เขาเขาห้องหยังนี่
อันนี้เขาเอิ้นข้าวเหมา
ข้าวเหมา
โดย
ข้าวเหมาอันนี้
อันนี้หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้ signature นะหมกหน่อไม้
แม่น signature เลย
<laughs> เออมาขายได้จังมือแหละ
สาม
สามสี่มื้อได้อ้าย
สามสี่มื้อแล้วเนาะเออพี่น้องสามสี่มื้อแล้วได้น้องสาวเพิ่นมาขายอ่ะไปมาก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนเพิ่นเด้อมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเลยเนาะ
แม่นมื้อสุดท้าย
อืมขายฮอดจักโมงนี่มื้อแลงนี่
ประมาณ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงครึ่งเออเออลืมถามชื่อน้องสาวเพิ่นสาวชื่อ
อารีนา
ชื่ออารีนากับน้อง น้องลอยเนาะเออเพิ่นมาขายอยู่นี่พี่น้องอ่ะอย่าลืมนะพาไปลงมาทางกันใกล้ใกล้ยังก่อ เข้าห้องสถานีอ่า
ตอนหนาราชเจริญ
ตลาดเราเจริญเนาะอืมนี่พี่น้องเห็นบอกตลาดเราเจริญเนาะถ้าว่าพี่น้องมาดินบุญงานบุญก็อย่าลืมมาแวะซื้อซอยน้องเพิ่นเด้อนี่จะมีไข่ลูกมีน้ำ มีอ่านี่ signature คือหน่อไม้นี่เนาะหมกหน่อไม้ <laughs> บ๊ายบาย
โดยขอบใจเด้อ
บ๊ายบายไปก่อนไปก่อน บ่าวโนดพาเลาะเด้อ เอาย่างกันต่อพี่น้องเนาะเพราะว่า งานบุญกับเพิ่นจัดมาหลายมื้อแล้วแหละแต่ว่าบ่าวโนดบ่ได้เข้ามาเพราะว่าช่วงเมื่อกี้นี่ก็ไปต่างแขวงเนี่ยแล้วก็ออกไปเมืองนอกออกไปทางนอกนี่เนาะนอกเขตนอกชนบทเฮาพุ่นแหละเลยก็บ่ได้มางานบุญพี่น้องเลย เมื่อคืนนี่ก็ว่าจะมาลอยกระทงแต่ว่าคนหลายก็เลยว่าโอ้ย เข้ามาบ่ได้พี่น้อง ถือว่าคนหลายเลยก็เลยบ่ได้มาถ่ายบรรยากาศกลางคืนให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ นี่ งานบุญพี่น้องอยู่นี่นี่ แต่ว่ามาถ่ายงานบุญแต่ละเทื่อนี่ยูทูบเบอร์นี่บ่ย่านหยังพี่น้องก็คือย่านแต่ติดลิขสิทธิ์เนาะเพราะว่า งานบุญนี่เพิ่นจะเปิดเพลงเด้เนาะเพราะว่าจะหลายๆเพลงนะพี่น้องเลยเนาะ <laughs> หลายๆเพลงพี่น้องเลยถ้าว่าเขาถ่ายไปแล้วติดลิขสิทธิ์ก็ต้องได้ปรับแก้ไขหลายๆอย่างเนาะในงานบุญนี่นะ ก็ถือว่าคนมาหลาย อาลีอาลอพี่น้องแดดอีกมื้อนี้ ปาเด้อผู้คน ถ้าว่าเฮาย่างนี่ประมาณอยู่ประมาณประมาณ เจ็ดแปดลักพุ่นแหละพี่น้องนะเพราะว่าแต่แต่เดินบ้านเก่า จนมาฮอดหน้าธนาคารลาวเวียดพี่ได้ที่ว่าเพิ่นกั้นไว้ให้คนย่างพี่น้องเนาะ โอ้ในงานก็หลายๆบูธนะที่ว่า เริ่มมาขายเครื่องพี่น้องเลยเนาะ หลายๆบูธบ่ว่าจะเป็นโอ้ บ่ว่าจะเป็นบูธคูโบต้าเออบูธคูโบต้าก็มี หลายนะพี่น้องหลาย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 เลย แต่ว่ามื้อนี้อันเพิ่นจะเป็นมื้อชิงเฮือได้พี่น้องเอ้าก่อนที่ว่า ก่อนที่ว่าเฮาจะเข้าไปเบิ่งแข่งเฮือเฮาไปหากินข้าวปุ้นซะก่อนเนาะ ไปหาเลาะกินเบิ่งร้านข้าวปุ้นซะก่อนพี่น้องเลย นี่แหละพี่น้องเลย อยู่ในงานบุญกับเพิ่นจะขายหมวดปิ้งลูกซี่เนาะไข่ลูกเป็นน้ำต่างๆมีครบหมดนะพี่น้อง มีครบหมดเนาะ ว่าจะเป็นปิ้งไก่พี่น้อง ปิ้งไก่ก็มีเนาะ ปลาเผาก็มี ทุกอย่างทุกอย่างครบ ซื้อแต่เงินมาพี่น้อง <laughs> ซื้อแต่เงินมาก็ได้กินแน่นอนเนาะอยู่นี่ โอ้ บังคลามพี่น้อง งานบุญทรงเฮือนี่ ต้องมีบังคลามกับข้าวปุ้น เอ้มาซื้อบังคลามซอยแม่มันเด้อซอยเอื้อยเพิ่นเนาะอยู่ที่งานบุญทรงเฮือเด้อพี่น้องเนาะ เพิ่นส่วนหลายเพิ่น
สวัสดีเด้อแซ่บๆเด้อ
ขายบังเท่าใดนี่เจ้า
สิบเก้าพันเลย
เออแล้วประมาณสิบสองพันเนี่ยนะบังคลามเนาะ
แค่เขากำนะ
เขากำขน่อยบ่มีเขากำไม่แต่เขาขาวเขาขาวเอาเด้อย่าเขากำ
เดี๋ยวมันมีเขากำ
เขาไม่ได้ อาจจะบังย่า
ขายเท่าไหร่นี่นะ
ขายนะ
บ้างจะมีบ้าง
อันใหญ่สุดบ่อันนี้นะสามสิบบ่ย่าสองบังหาสิ
บ่แพงเด้อพี่น้องประมาณบังสามสิบบังห้าสิบพันเนาะอยู่นี่
สองบ้างห้า
เพราะว่าเพิ่นมาขายงานบุญกับระดับอ่าสินค้าหรือว่าสินค้าจะยกอ่าราคาขึ้นหน่อยนึงพี่น้องเนาะ
สองบ้าง เลยเลยเลย เขาลามสวรรค์เด้อเขาลามบ้านห้วย
ข้าวหลามสวรรค์เนี่ย บ้านห้วยบ่
เออนครไกรสอน
โอ้ บ้านห้วยพี่น้องข้าวหลามบ้านห้วยอืม
เออ เขาลามบ้านห้วยบ้านแม่ยัง
เออ
บ้านเกิดแม่ รู้จักเมื่อที่นี่อยู่ในนี้
แม่นบ่แม่นบ่ย่างรู้จักเพิ่นบ่
จักเบิดได้บ้านห้วยบอกมาโลด
เออ ข้าวหลามบ้านห้วยเด้อพี่น้องเนาะถ้าว่ามาลิ้นบุญแล้วก็อย่าลืมมาแวะซื้อกับเพิ่น
เสียงใช้บ้านห้วยนะคักคักแท
เอ้ อ
บักขลามบักขลามน่ะแซ่บแท้
งานงานงานบุญกับงานบุญกับม่วนเนาะยาเนาะงานบุญกับม่วนเออ
ม่วนน่ะเนาะ
เออมวนน่ะ คักอะคักแท้
มามาเด้อมาซื้อบังคลามซอยเด้อ
มวนแท้
เก้าพัน
ผู้มาไทยกันซื้อซอยเพิ่นน่ะเด้
เอ อย่างเลาะก่อนย่าย่างเลาะก่อน <laughs> หาเข้ามาเมื่อกี้นี่
อยู่สายตาทองนะ
พอออกอยู่แถวหลักแปดนี่ย่า
อ๋อ
เออทำไมจะบ่ง่าย
ขน้อยอยู่แถวหลักแปดเจ้า
บักขลามบ้านห้วย บ้านที่แม่เฮา
เออ
นี่เท่าไหร่เนี่ย ขอบใจเด้อ
น่าเห็นบ่เห็นบ่มีคนมาซื้อแล้ว
บ้างในหาสิบก็ได้
เออ
บังกะลา
นี่พี่น้องเนาะ ขาดอะไรก็คือบังคลามโอ้อยู่โซนนี้จะเป็นบังคลามมันเลย อ่าสบายดี อ่ามาจากบ้านไหนนี่นะ
มันจะบ้านห่วย
บ้านห่วย
ห่วยบ้านซอก
แม่นหมดเลยบ่นี่เออบ้านห่วยหมดเลยเนาะ
มารับซอยเด้อ
มามามาพี่น้องมาซื้อบังคลามซอยแม่เพิ่นซอยเอื้อยเพิ่นเนาะ อยู่หน้าธนาคารเราเวียดเลยได้เพิ่นขายนี่พี่น้องเลย จะเป็นโซนบังคลามมันนี่ ชาวบ้านห้วยชาวบ้านซอกเพิ่นจะมาขายบังคลามอยู่นี่พี่น้องนี่ เนาะ นี่อยู่เบื้องนั่นก็แม่นอยู่เบื้องนี่ก็แม่นโอ้แม่นเมิดไทยบ้านห้วยบ้านซอกพี่น้องเลย มาขายจะจักโมงเลย มาขายจะจักโมงหากันมาฮอดบ่เออเมื่อคืนนี่บ่ได้มาบ่ มาคนหลายบ่คืนนี่ ได้ขายดีอยู่ติเออสุดยอดเนาะถือว่าบังคลามเพิ่นก็แซ่บได้พี่น้องเลยเนาะ อ่ะอย่าลืมเนาะถ้าว่าไผมาซื้อ <coughs> มาลินบุญก็อย่าลืม <laughs> มาแวะห้านเอื้อยเพิ่น ตัวหน้าธนาคารละเวียดลายขายฮอดมื้อแรงหมดที่นี่เออตอนปิดจนปิดงานเนาะ <laughs> ย่าเพิ่นย่าเพิ่นถ่าย ถ่ายรูปบ่โนดอยู่เนาะ ช่วงนี้โซนแบบเพิ่นขายบังคลามบ่มันยังนี่เพิ่นเพิ่นบ่ได้จัดเป็นโซนให้เนาะน่าจะจัดเป็นโซนให้คือสิคักอืม เออมันจะอยู่ใกล้กันเลยจะหายากแน่พี่น้องเนาะ ไปก่อนเด้อแม่นบ้านห้วยบ้านเนาะ <laughs> บ้านห้วยบ้านซอกคนละ โอ้เจ้าของหาดเพิ่นว่าขายบักไม้
เออ
อันนั้นนกกระทาเศร้าหรือบ่
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
เศร้าแหละเออหัวขายดีอยู่
เศร้าแต่ด้นแล้ว
เศร้าแต่ด้นเลย
อืมเพราะอาหารมันแพง
เออ โอ้แม่นเนาะช่วงนี้ก็ไผก็ว่าอยู่
แม่นแม่น
อ่า ใช้ห่านห่านอยู่ใช่ ห่านอยู่ใช่พวก
เด้อย่าไปนี่จังหน่อยนี่
เออขายของใหม่
บอสยังขาเครื่อง
เพิ่นมาถ่าเครื่องพี่น้อง
อืม
ตอนนี้ข่อยก็เฮ็ด YouTube
เออเป็นยูทูบเบอร์ว้าวธรรมดา
เออเป็น YouTube ออกเวียก <laughs> มาเฮ็ด YouTube
และ
เออมาหาถ่ายงานเพิ่นก่อนว่ะ
เออ
เออ
ออกแล้วจากโตโยต้านะ
ออกแล้วออกจากโตต้าหาปีแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกอีกห้าปีแล้วก็ออก
โอ
พอ้แล้วอ่ะ สิบปีเลยเฮ็ดเวียก
เปิดช่องเป็นของตัวเอง
เออไปส่องเองหากระพาน
ดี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 นี่
เออ
สไลด์แมนอาณาคอนเซ็ปต์แมนหยัง
คอนเซปต์กับไปแบบนี้แหละไปงานแน่แล้วก็เลาะแถวเขตชนบทแน่เออ
อ๋อโอเค
เข้าป่าแน่
ดีดีดีตัวนั้นแหละตอบโจทย์
<laughs> เออเด้อ
คนมักเบื้องหลาย
ไปก่อน
โอเคเดี๋ยวสิเข้าไปติดตามเด้อ
ยังเหรอ เออเบาโหนดพะเลาะ
ฮะ
เบาโหนดพะเลาะ
เบาหนุนพาเหรอ
เออภาษาภาษาไทยเด้อ
โอเคได้ได้ได้
<laughs> อ่าขอบใจ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีบ๊ายบาย <laughs> อ่ะ โอ้ พี่น้องตอนนี้ก็หาอย่างเลาะเบิ่งห้านข้าวปุ้นเนาะเพราะว่าก่อนเขาจะเข้าไป งานนี่เขาต้องไปกินข้าวปุ้นซะก่อนพี่น้องข้าวปุ้นนี่จะเป็นอัน signature หนึ่งของอันแขวงสะหวันนะเขตเนาะส่วนหลายนี่ถ้าว่าจะกินข้าวปุ้นนี่จะไปที่ธาตุโพนหรือว่า จะไปอัน อ่า
และกระทั่งบริษัท
ธาตุหิงหั่งพี่น้อง
ไฮนิเก้น
จะมีคนจะขายข้าวปุ้นเนาะอยู่นั่นเนาะจะเป็นน้ำหวานข้าวปุ้นอยู่นั่นแต่ว่ามาในงานบุญนี่บ่โนดจะชอบ
บริษัทสวรรค์
ซื้อกินก่อน
กิตติศักดิ์แห่
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ว่าข้าวปุ้นอยู่พี่จะราคาเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวนี้กับบ่โนดกับบ่ฮู้คือกันนะ
บริษัท
โอ้บ่ได้ใส่หมวกเลยแดดมาหาแดดพี่น้องเอ้ย
บริษัทเกนซี่
แดดทะเลนี่นะ
บริษัท
เหือยันออก
อารา อุปถัมภ์แห่ไส้
ฟ้อนแล้วเหรอบ่แม่
อ่าเอาเป็น
เออฟ้อนฟ้อนจากโมง
บริษัท
มาฟ้อนจากโมง
เปโต้
เก้าโมงแล้ว
เก้าโมงฟ้อนอยู่วังใดวังนี้บ่โอ้ลูกมาบ่ทันสำเนาะ แม่มาจากบ้านใด
บริษัทยาสูบ
คนศาสตร์โอ้ ประมาณจักจักคณะเพิ่นว่าฟ้อนอยู่นี่
บริษัทสุวรรณี
มีอยู่หก
โฮมเซ็นเตอร์
หก หกบ้านโอ้
อันนี้คือ
นี่แหละพี่น้อง
ของทางบริษัท
อ่าลูกมาแต่ละแปดคน ออกมาแต่นอกเมืองเนี่ยแล้วก็เข้ามาพี่หลังมาถ่ายคลิปอยู่นี่อีก เออโดยโดย โดยไปก่อนเด้อแม่เด้อขอบใจหลายเจ้า
สีทอง ของคนรักสุขภาพที่เอามาบอกงาน
<laughs> สบายดี <laughs> เออ มาแต่โรงเรียนได้นี่
มศสวัสดิ์
มศสวรรค์
โดยแต่ว่าแต่ว่าเฮ็ด
เออ
เฮ็ดเป็นหลายโรงเรียน
หลายโรงเรียน
อาสา
อาสาบ่
โดย
เออ หลายโรงเรียนมาซอยกันเนาะ
แม่น
อืมจนปิดงานหมดแล้วบ่นี่
โดย
เออหักหักเปลี่ยนกันเนาะ
การ
เออเป็น อันนั้น ขี่เก็บขี้เหงื่อไปซังแล้วก็ ว่าอะไรทำความสะอาดเนาะอยู่นี่เนาะเออทำความสะอาดเป็นอาสาเป็นอาสาเป็นอาสาสมัครเนาะ โอ้ถือว่าดีดีพี่น้องเอ้ยของเฮียนเพิ่นได้มาซอยเหลือ อ่าในงานบุญเพิ่น ไปก่อนไปก่อน <laughs> โอ้ สิเลาะ สิจบงานเลยพี่น้องเอ้ยยัง บ่เห็นอ่าห่านขับปุ่นอยู่เนาะยังเลาะบ่ขึ้นไปขึ้นมาอยู่ เออช่วงนี้คือบ่บ่ได้ยินเพิ่นเสียงเพิ่นเปิดตู้เพลงเนาะพี่น้องเนาะ คือบ่ได้ยินเพิ่นเปิดตู้เพลงเนาะปกติในในงานนี่จะได้ยินเพิ่นเปิดตู้เพลงเนี่ยเนาะ เป็นเพลงอันต่างๆนะ เออสงสัยเพิ่นบ่ให้เปิดบ่หรือว่าอะไรเนาะ เปิดก็จะเปิดค่อยๆพี่น้องอาจจะเปิดค่อยๆนะ ห้านเขาปุ้น อ๋อเสียติ๊กเพิ่นมาขายรถ ได้ขายจะคันแล้ว
โอ้มาโซ่เสีย
มาโซ่ซื่อๆโอ้ได้ขายดีอยู่ที่ช่วงนี้ อ่าเสียติ๊กพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้เนาะเพิ่นอยู่คูโบต้า
ตัวนี้ออกเที่ยวดูเนาะ
เออไปตลอดเองกะ ฟ้า มาจากมือแหละ เด็กสี่มือแล้วเนาะเออ
สี่มื้อละ มาแต่วันจันทร์
มาแต่วันจันทร์พูเปลี่ยนกันมาเนาะเห็นโอ้คักคักคักเว้ย <laughs> นี่รถคูโบต้าพี่น้อง ถือว่าขายดีอันดับหนึ่งของประเทศลาวแล้วเด้รถนี่ ฮะ โอ้ว้าวว้าว จังหน่อยมันสิฮ้อนตื่ม <laughs> ขอบใจขอบใจ เออเนาะ โอ้ยครับ มันสิฮ้อนตื่มนะ ถามมาจ้องรถอยู่ในนี่นี่เพิ่นให้ยังไงนี่ เพิ่นมียังไงให้นี่เออบอกหรือว่าโปรโมชั่นโปรโมชั่นของการนั่นนะเออ <laughs> เออ
โปรโมชั่นช่วงนี้ก็เพิ่นจะมีอ่าดาว
อืม
ดาวเริ่มต้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าจ่ายรายปีได้แล้ว
โอ้จัดรายปีแล้ว
อ่าจ่ายรายปีได้ แต่ก่อนมันจะมีจ่ายแต่รายเดือนรายเดือนแล้วก็เป็นงวดหกเดือนจั่งซี้แต่อยู่นี้เพิ่นอ่ามีโปรมีดอกเบี้ยมาให้ใหม่ก็คือสามารถจ่ายรายปีได้เลย
โอ้ เงินหกเดือนเนาะ
อ่าปีละเทื่อจ่ายปีละงวด
เออ ปีละงวดปีละเทื่อ
แม่น ต้นบวกดอกจ่ายรายปีไปเลย
อืม โอ
อ่าแตก้ต่างจากรอบก่อน ปีก่อนก่อนมันจะจ่ายตั้งแต่รายเดือนเลยรายเดือนรายหกเดือน
อืม
รายเดือนรายสามเดือนหกเดือน แต่ตอนนี้มันจ่ายรายปีงวดเดียวไปเลย
โอ
อ่าสูง้สุดได้ห้าปี
สุดๆในหาปีเนาะ
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ย
อ่า
เป็นรถ
เชิญเด้อเชิญเด้อ
เออเชิญมาเนาะมามาเบิ่งน้ำเพิ่นได้หรือว่า
โดย มาเบิ่งนำกัน
บ่มาซื้อก็มาถามไถ่ข้อมูลน้ำเพิ่นได้พี่น้องอืมได้เนาะ
อ่าด้วยได้เดี๋ยวมีข้อมูลให้
มีข้อมูลให้
สามารถอ่าให้ข้อมูลได้
ถ้าว่าบ่ซื้อสดก็สามารถดาวน์ได้พี่น้องน้ำเพิ่น
สดได้ดาวได้
เนาะ อืมจ่ายรายปีรายเดือนได้เนาะ
เจ้าแม่น
อืม
รายปีได้รายเดือนได้
นี่แหละ อ่ะขอบใจหลายๆอ่ะพี่น้องตอนนี้บ่าวโนดได้เห็นห่านข้าวปุ้นแล้วเนาะเดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องมานั่งกินข้าวปุ้นซะก่อนพี่น้องเลย
อ้าวขอบใจขอบใจ
กูกูห่านข้าวปุ้นห่านข้าวปุ้นอยู่ไสเนาะห่านข้าวปุ้นนี่อยู่นี่เอง <laughs> อุ้ยนั่งห่านข้าวปุ้น <laughs> ห่านข้าวปุ้นโอ้คนหลายเลยเนาะ ใช้ผู้ขายข้าวปุ้น
หลายห้างกับคุณหลาย
เออ แซ่บบ่
แท้
แซ่บเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายเจ้าเจ้าของห่านก่อน <laughs> ทางพุ่น
เออเจ้าของ
เจ้าหน้าที่นั่งกินน้ำเพิ่น เออเนาะ ถ้าว่ามางานนี่ก็ต้องเดี๋ยวตัวนี้แหละพี่น้องคือข้าวปุ้นนี่เนาะเพราะว่าอยู่ที่งานบุญจะมีข้าวปุ้นบังข้าวหลาม อ่าปิ้งไก่พี่น้องแล้วก็ปิ้งปลาเนาะ แล้วก็ยังหลายๆอย่างนะที่ว่าเป็น signature เมื่อกี้ก็มีมกหน่อไม้ก็มี อา <laughs> หารลาวๆเฮา เอ้ย สบายดี เออสบายดี มาแต่บ้านเด้อเอ้ย
สวรรค์
มาแต่สวรรค์เท่านี้เนาะเออขายถ้วยเท่าไรนี่
เจ้าหาพาน
สวยสุหาพันพี่น้องตัวนี้ อ่าถ้าว่าห้องเป็นภาษาไทยก็คือขนมจีนเนาะอืม ผมขอถ้วยหนึ่งเด้อ
มักเพชรหาเขาใส่หรอบ่
เดี๋ยวนั่งกินข้าวปุ้นก่อนพี่น้อง นั่งกินข้าวปุ้นแล้วจะพาพ่อแม่พี่น้องหาเลาะบุญเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศงานมันก็คือว่าคึกคักหลายๆคนมาหลายอะไรเนาะ คนมาหลายเลยพี่น้องถ้าพี่เอ่อโดดบ่โดดขับรถจักรมานี่มาเห็นคือว่าคนบ่หลายเนาะบัดเฮาเข้ามาในงานบุญนี่โอ้คนหลายขนาดเลย นี่ถ้าว่าเวลาเฮากินข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนอยู่ฝั่งลาวนี่พี่น้องเพิ่นจะมีหมักเพชรแห้งเนาะหมักเพชรทอดนี่หมักเพชรขั่วนี่พี่น้องจะมีแบบซี่ให้นี่จะเป็นแบบซี่ให้ ที่หมักเพชรแบบซี่ จะกินกับกะปิเนาะ อยู่ลาวนี่ต้องแบบซี่แหละพี่น้องต้องกินกับกะปิเนาะ เครื่องปรุงก็คือน้ำตาล <laughs> คือน้ำตาล ประมาณ สามสี่ อย่างเลยเนาะที่ว่าเพิ่นปาไว้อยู่ในโต๊ะนี่ให้ถ้าว่าไปกินถ้าว่ามันเค็มเฮาก็เติมน้ำตาลใส่พี่น้อง เนาะ เอา ได้มาแล้วพี่น้องก็คือข้าวปุ้นเนาะถ้าห้องอย่างนึงก็คือขนมจีนพี่น้องราคาก็บ่แพงเด้ประมาณ ยี่สิบห้าพันกีบถ้าว่ากินขนมจีนอยู่ลาวนี่ เพิ่นจะมี เครื่องแก้มใหม่พี่น้ำพี่น้องก็คือมะเขือ เนาะนี่นี่นี่เห็นบ่มะเขือทอดพี่น้องมะเขือทอดจะเป็นแบบซี่มะเขือแห้งเนี่ยเอามาทอดเนาะ มาทอด หรือว่าจะเป็นมะเขือ มะเขืออ่อนพี่น้อง จะเป็นมะเขืออ่อนเนาะ ก็มีแล้วก็จะมีน้ำตาลพี่น้องกินอยู่ลาว แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือ อ่า อันนั้นกะปิตัวนี้จะเป็นกะปิเวียดเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ไทยนี่อาจจะบ่มีกะปิเวียดนี่เนาะ อยู่นี่จะเป็นกะปิเวียด ถ้าว่ากะปิไทยนี่จะแข็งกว่านี้พี่น้องจะเป็นอ่ากะปิกุ้งบ่อย่างนี้เนาะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นกะปิเวียด คนลาวนี่มักกินแบบซี่พี่น้อง เนาะตัวแล้วๆแบบซี่นี่แซ่บเพิ่นว่า แกงกอกมาออกมาแต่จักโมง
มาประมาณแปดโมง
แปดโมงเออเมื่อคืนนี่ก็มาบ่ เออบ่ได้มา คนหลายเนาะ เออ
หลาย
อัน
เอามวน
มื้อมื้อนี้ทั้งบ้านแม่ก็เขาเจ้าก็เอามาแข่งบ่เฮือ มาบ่เออ
พรแข็งสวัสดิ์เขต
เมืองจำพรเนาะเพิ่นเพิ่นใส่เมืองจำพรเลยบ่เฮือน่ะแม่เออ หากยังบ่ทันได้ช่วงที่ตอนนี้
ยังยัง
เออจักน้อยเนาะเออจักน้อยพี่น้อง <laughs> แม่เพิ่นก็มาแต่เมืองจำพร
มาเด้อมาเด้อกินข้าวปุ้นเด้อข้าวปุ้นแซ่บเด้อ
เออ นี่กับบุญแซ่บ <laughs> คือว่าบรรยากาศอยู่ในงานบุญนี่ต้อง แม่นต้องมีข้าวปุ้นมีบังคลามีปิ้งไก่พี่น้องเลยเอออยู่อยู่ทางกันบ้านแม่นี่เพิ่นเพิ่นจัดแล้วบ่งานแม่ จัดแล้วล่ะบ่
แล้วแล้วบุญชาวเมืองแกงกอก
เออบ่ได้ไปซ้ำเนาะโอ้แต่เสียดายเอาโอกาสหน้าสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ อยู่ในงานงานเพิ่นม่วนเนาะเพิ่นเพิ่นส่วงอยู่ในในไสแม่ในเซ่แม่นบ่
เซเซจำพร
โอ้เซจำพรนั่นเลยเนาะตัวว่าวิทวิทครัวไปหั่นบ่แม่ ส่วงแถวนั้นบ่อืม ส่วงแถวนั้นพี่น้องถือว่าคักอยู่ได้ถ้าว่าอยู่ไทยนี่เพิ่นจะฮ้องขนมจีนพี่น้องจะเป็นเส้นแบบซี่นี่อยู่ลาวเฮานี่จะเป็นเส้นแบบซี่ล่ะ ตัวนี้เพิ่นจะเฮ็ดเองเนี่ยพี่น้องจะบ่ได้มีโฮงไหนเนาะเพิ่นจะ บีบเองนะพี่น้องจะมีโฮงโฮงบีบก็คือคนเฮาเนี่ยแหละบีบเองเพิ่นจะบ่ได้มีโฮงทันสมัยนะพี่น้องเนาะ โอ้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวบ่หนวดจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งการเฮ็ดขนมจีนอยู่ลาวว่าเป็นอะไรพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตาม เฮือนเพิ่นเฮือนซ่านเพิ่นนี่บางครอบครัวเพิ่นก็ยังเฮ็ดขายอยู่เนาะบางครอบครัวอาจจะบ่มีแล้ว เนาะ อืม พอดีแซ่บเนาะ บ่เค็ม พี่น้องธรรมดาพอดี พอดีแซ่บพอดีนัวๆ อืม <laughs> คนเริ่มมาหลายเลยเนาะ มื้อนี้ก็คือแบบเป็นมื้อสุดท้ายแล้วพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นจัดงานมื้อนี้ เมื่อมื้อนี้ไปแล้วก็บ่มีแล้วบรรยากาศแบบนี้นี่หนึ่งปีก็มีหนึ่งครั้งเนาะแต่ว่ามื้อเพิ่นเปิดงานแท้ๆเนี่ยก็คือวันที่สิบสี่หาวันที่สิบแปดพี่น้อง แต่วันที่ห้าแต่วันที่สิบสี่หาที่สิบแปดนี่เพิ่นจะได้ มีการแข่งเรือได้เพื่อว่าคัดเลือก มาในรอบชิงในมื้อสุดท้ายก็คือวันที่สิบแปดในมื้อนี้พี่น้อง เนาะ อืม อืม <laughs> นี่ ส่วนผสมขนมจีนอยู่ที่ลาวนี่พี่น้อง น้ำนี่ น้ำนี่จะเป็นน้ำ น้ำปลาเด้ น้ำเนื้อปลานะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นปลานิ่นเนาะตัวนี้นะ จะเป็นปลานิ่นเพิ่นต้มต้มแล้วเพิ่นเอาซีนมาพี่น้องซีนมาต้มอีกเทื่อนึงเพื่อว่าจะปรุงเป็นน้ำน้ำข้าวปุ้นเนาะตัวนี้นะจะเป็นปลานิ่นพี่น้องตัวนี้ แต่จะมีเหยื่อบางสิเห็นบ่ จะมีเหยื่อ จะมีเหยื่อแบบนี้พี่น้องเนาะ จะมีเหยื่อให้แล้วก็ ในเหยื่อนี่จะมีอ่าผัก ผักกะหล่ำพี่น้องแล้วก็ผักซี่แล้วก็ ผักเสริมเนาะที่ว่าเพิ่นจะมาเฮ็ดเหยื่ออยู่ในนี่นี่พี่น้องเลย เนาะ โอ้ ถือว่าแซ่บหลายพี่น้องเลยนี่จะมีอันนั่น ถั่วฝักยาวพร้อมพี่น้องมีถั่วฝักยาวพร้อมเนาะ <laughs> คือว่าแซ่บพี่น้องแซ่บเนาะ พอดีกินพี่น้องเลยราคาก็บ่แพงอีกสองห้าพันกีบพี่น้องเลยอยู่นี่นะ นี่แหละผู้คนที่ว่าเพิ่นมานั่งกินข้าวปุ้นพี่น้องเลยเนาะ
น้ำดื่มจะครบ
อืม อยู่ข้างเทิงนี่จะเป็นอันนั้นจะเป็น บริเวณที่ว่าเพิ่นตั้งห้านขายเครื่องเนาะจะเป็นหนทางแต่เดินบ้านจนฮอดอ่าหน้าธนาคารลาวเวียดเนาะอยู่ข้างเทิงนี่พี่น้องเลย
ไปก่อนนะเบา
โดย ยังบ่ได้กลับติแม่
ยัง
ยังบ่
จังเลยบ่ายโมงสองโมง
เออ <laughs> ไปเชียร์เฮือต่อเนาะ <laughs> ไปเบิ่งเฮือบ้านเพิ่น โดย เอา เฮาก็กินกันต่อเนาะ <laughs> เป๊ปซี่จะมีอยู่บ่ เท่าไหร่อ่ะ สิบห้าพันเอาเอาจอกหนึ่ง เป๊ปซี่ไอ้เนี่ย เป๊ปซี่ อืมอืม อืม
กินเบิดเลยยังไม่ให้อีกถ้วยนึง เบิดอยู่บ่ล่ะ
อืม จะนายจ่ายเด้อ <laughs> ให้จ่าย